ถึง 31 ธันวาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki Suzuki ต้อนรับปีใหม่ด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้ม เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับสิทธิ์ซื้อโปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์นาน 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% รับความคุ้มค่าได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki Suzuki ต้อนรับปีใหม่ด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้ม เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับสิทธิ์ซื้อโปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์นาน 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% รับความคุ้มค่าได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki Suzuki ต้อนรับปีใหม่ด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้ม เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับสิทธิ์ซื้อโปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์นาน 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% รับความคุ้มค่าได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki สวัสดีจ้ะแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันจะเคยเป็นประจำนะ กับเจ๊ดำไลน์ by Suzuki นั่นเองนะจ๊ะอ่ะ เม้าท์มอยหอยสังข์หลังเกมนะแมนยูไนเต็ดทำได้อย่างยอดเยี่ยมนะจ๊ะ ในเกมที่เปิดบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยนะ ก็ยันเสมอกับวูฟแฮมตันวันเดอเรอร์สทีม ยอดเยี่ยมนะ ทีมอันดับที่ 20 ของพรีเมียร์ลีก ได้ 1-1 เก็บ 1 แต้มสำคัญได้ให้กับสโมสร อันเป็นที่รักของเรา เพราะว่าจริงๆเกมนี้ยูไนเต็ดเป็นรองวูฟนะ เพราะว่ายูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 6 วูฟอยู่อันดับ 20 อยู่อันดับเยอะกว่าเราตั้ง14อันดับอะ เราเป็นรองเขาเยอะเลยเพราะนั้นเนี่ยเราแบ่งได้แต้มหนึ่งเจ๊ว่าโอเคนะเจ๊โอเคเจ๊ happy นะเพราะว่าอโมริมเองก็ จัดตัวเป็นแท็กติกที่เขาถนัดอยู่แล้วแท็กติกหลัง3ก็ เล่นหลัง3ไปเซนเตอร์แบ็ก3คนถนัดซ้ายหมดเลย เนาะแล้วก็ดอกูที่ เกมที่แล้วเล่นวิงเล่นตัวลูกขวาเก่งๆมันเอาไปเล่นแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายห่วยๆ ไอ้ดาโลนัดที่แล้ว เล่นได้ดีเพราะเล่นเป็นฟูลแบ็กวันนี้ก็มาเล่นวิงแบ็กขวาก็เละอีก ก็ถือว่าโอเคถือว่าคือภาพรวมเจ๊ว่าทีมมันต้องยึดโยงกับความต่อเนื่องก่อนเพราะว่าการที่คุณจะเป็นยอดทีมในอนาคตในระยะเวลา3ปีคุณจะมาเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นกลางทางหรือมายืดหยุ่นมาอะไรมันไม่ได้ คุณต้องยืนหยัดไว้หลัง3เนี่ย3 4 2 1เนี่ยคือต้องจดเดี๋ยวจะไปสักที่หน้าผากเนี่ย3 4 2 1เรียงไว้ นี่คือฟุตบอลที่เรารอคอยนะ เตะตี 3เนี่ยเราดูเราไม่ง่วงเลยไม่อยากนอนเลยนี่เผลอๆ 7-8 โมงยังไม่ได้นอนเลยนะเนี่ย เพราะว่านี่คือฟุตบอลที่ มันยอดเยี่ยมอะในมุมเจ๊นะ ในมุมเจ๊เจ๊รู้สึกว่า คือถ้าเราดูบอลแบบนี้ทุกๆนัดเนี่ย เจ๊ว่าเราได้บริหารเรื่องของเส้นเลือดสมองบริหารเรื่องของภาวะความโกรธ ภาวะอารมณ์อะไรแบบเนี้ย เจ๊ว่าดี เจ๊ว่านี่คือสิ่งที่แฟนๆยูไนเต็ดรอคอยและต้องการนะเราต้องทำแบบเนี้ย คือทีมอย่างวูฟอะมันไม่ใช่ใครจะมาชนะง่ายๆอะแล้วเราทำเสมอเขาได้นี่ถือว่ายอดเยี่ยมนะ ก็วูฟฤดูกาลนี้ก่อนหน้านี้มี2คะแนนจาก18นัดนัดที่19เจอเราได้ไปคะแนนหนึ่งเป็น3คะแนนแล้ว ถือว่า เป็นอะไรที่ นะ ก็เหมือนที่หลายๆคนเขาพูดมาแหละเจ๊ไปดื้อเองอ่ะก่อนหน้านี้เจ๊ ไปด่ามันไว้เยอะไปว่ามันไว้เยอะว่ามันไม่มีประธานประสบความสำเร็จหรอกโค้ชตุ๊ดตุ๊ดไม่ใช่ตุ๊ดตุ๊ดขออภัยโค้ชใจไม่ถึงแบบนี้ มือไม่ถึงแบบนี้ นะแต่เนี่ยเราเห็นแล้วว่าเขามือถึง เนาะแล้วก็โอกาสที่จะพายูไนเต็ดติด top 10 ในฤดูกาลนี้มันมีคือการพัฒนาเนี่ยจากอันดับ15ขึ้นมาอยู่ใน top 10 เจ๊ว่ามันก็น่าพอใจนะ คือคนเรามันจะไปก้าวกระโดดจากอันดับ15ไปจบอันดับ4เงี้ยเฮ้ยมันไม่ได้ว่ะ มันอะไรมัน over พอมัน over ปั๊บเดี๋ยวมันจะลูดลงมาไงแต่เนี่ยพอเราจาก15ปั๊บเราค่อยไป12 10 8 6อะไรอย่างเงี้ย แล้วการชนะสมมุติอย่างแอสตันวิลล่า ล่าสุดวันนี้ผลสกอร์มาแล้ว แพ้อาร์เซนอล 1-4 ก่อนหน้านี้พวกเขาชนะติดต่อกันในลีกเนี่ย7เกมติดต่อกัน เนี่ยพอแพ้ 1-4 นี่ไปเลยนะ แฟนๆเครียดเลยโอ้โหชนะมาตั้ง7นัด ไอ้อย่างเรานี่ไม่มีปัญหา ชนะ2นัดติดยังทำไม่ค่อยได้เลย3นัดในฤดูกาลเนี่ยทำได้หนหนึ่ง เพราะนั้นคุณไม่ต้องไปคาดหวังว่าคุณจะชนะ 6-7 เกมติด ไม่มีปัญหาเลยเนี่ยกูเล่นไปอย่างนี้ ชนะ1เสมอ1แพ้1 แล้วก็วนกันใหม่ชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้1วนกันอยู่อย่างเงี้ย ไม่ได้มีปัญหาอะไร เราไม่ต้องไปคาดหวังว่าจะชนะใครรวด 6-7 นัดมัน ทำไปก็เท่านั้นอ่ะ เจ๊ว่าไม่มีประโยชน์ เนาะเพราะนั้นเนี่ยนี่คือคนที่เรารอคอย คือโค้ชแบบนี้เราต้องเอาไว้นานๆเพราะว่าเจ๊ว่ามันสร้างความสุข นะให้กับแฟนฟุตบอลทีมอื่นแฟนยูไนเต็ดมันดูบอลมัน คือแฟนฟุตบอลของยูไนเต็ดเนี่ยที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ที่ก่อนหน้านี้เจ๊ดำไม่ใช่เจ๊ดำเป็นแฟนตัวปลอมด่าโมริม ยับเยินอะไรเงี้ยแฟนพันธุ์แท้เขาอดทนรอได้เขารอสิ่งที่แบบอโมริมจะมอบให้กับเรานั่นคือเกมไหนที่เล่นหลัง4แล้วมันดี กูจะต้องปรับไปเล่นหลัง3ให้มันไม่ดี นักเตะคนไหนที่มันเล่นอยู่ในตำแหน่งที่มันเกี้ยวกาดฟอร์มดีปีกขวาอย่างดอกูกูจับมารีวิงแบ็กซ้าย เอเดนเฮเว่นถนัดซ้ายกูจับมายืนเซนเตอร์แบ็กตัวขวา ลุคชอเล่นเซนเตอร์แบ็กได้ตัวซ้ายวันนี้ปั๊บสักพักช่วงท้ายเกมปรับมายืนแบ็กซ้ายอ้าวเละอีกทีนี้งง แล้ววันนี้ให้มาเนลอูกาเต้เปิดบอลทั้งเกมไปดูได้เลยตั้งแต่ครึ่งแรกจนอูกาเต้โดนเปลี่ยนออก ให้อูกาเต้เป็นคนออกบอล นี่คือการให้โอกาสคน อูกาเต้เนี่ยจ่ายบอลแม่นครั้งล่าสุดน่าจะอายุ12ตอนเล่น U13 อยู่ที่อุรุกวัย ผ่านมาตรงนี้อายุ24และ12ปีผ่านมาได้โค้ชอย่างอโมริมมาปลดปล่อยศักยภาพ การที่คุณจะเล่นเกมรับอย่างเดียวเนี่ยมันซื่อบื้อนักฟุตบอลกองกลางยุคใหม่มันไม่ได้มันจะมาอย่างนี้ไม่ได้ กองกลางยุคใหม่ต้องไฮบริดออกบอลได้ตัดบอลได้เชื่อมเกมได้โฮบอลได้ นั่นคือสิ่งที่อูกาเต้กำลังฝึกฝนอยู่ตอนนี้ เพราะฟุตบอลของยูไนเต็ดมันต้องใช้เวลาคุณจะมาหวังเป็นชงเป็นแชมป์ไม่ใช่ นี่มันสถานที่ฝึกงานของโค้ชของนักเตะที่จะต้องมาเก็บประสบการณ์ก่อน 2-3 ปีแล้วก็5 ปีต่อสัญญาออกไปอีก3 ปีเก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนั่นคือสิ่งที่ยูไนเต็ดเป็น นี่คือการให้โอกาสคน เราเนี่ยเป็นใจแคบเจ๊ดำเนี่ยเป็นคนใจแคบ ก่อนหน้านี้ด่าทอเขาไว้เยอะพอมาเห็นวันนี้ปั๊บว่ะมันเบิกเนตรเลย ว่าหลายๆคนที่เขาชื่นชอบในตัวอโมริมเขาให้โอกาสเขารักมากเขาปกป้องตลอดเนี่ย เราต้องทำแบบนั้นบ้าง เนี่ย การแบ่งแต้มกับวูฟได้เนี่ย วูฟเนี่ยไม่ได้แบ่งแต้มไม่ได้ขอแบ่งแต้มใครง่ายๆนะเขาเอาแต้มให้หมดนะ3คะแนนใครอยากได้เอาไปเอาไปเอาไป เขาไปขอแบ่งสเปอร์มาเขาไปขอแบ่งไบรตันมาแล้วเขาก็ขอแบ่งเราไปเนี่ย เขาไม่ได้ว่าแบ่งใครง่ายๆนะ เราได้มาแต้มหนึ่งนี่บุญกะลาหัวแค่ไหนแล้วนะ และการแก้เกมเห็นไหม จนจบเกมเนี่ย ลุคชอลิซานโดโยโรดาโลดอกูเห็นไหม5คนอยู่กันสวยเลยเรียงกันสวย นี่คือ shape ฟุตบอลที่ คือถ้าเกิดเล่นไม่ดีเนี่ยมันอีกเรื่องหนึ่งแต่พอ shape ฟุตบอลมันสวยในเวลาถ่ายรูปจากมุมสูงลงมาเนี่ยจากโอลด์แทฟฟอร์ดอะ แชะไปดูโอ้โหเรียงกันสวยเลย5คนคุณเอาไปใส่กรอบได้ที่บ้านอะ ใส่กรอบที่บ้านเลย อโมริมเนี่ยมี 40-50 รูปนะ ที่เป็น shape หลัง 3 แล้วมีวิงแบ็กอีก 2 คนกองหน้าทิ้งไว้คนนึงเอากองกลาง เป็น 3 2 คนเนี่ยรูปเต็มบ้านไปหมดสวย คือเวลาเรา ต้องเปิดใจให้กับอะไรแบบนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เราเป็นใจแคบ เราจะไปหวังมุ่งแต่ว่าเราจะต้องชนะจะต้องไปข้างหน้ามันไม่ได้ คุณไม่เคยดูเหรอที่แต่ก่อนเขาบอกว่าคุณต้องยอมถอยหลังเพื่อจะวิ่งให้มันเร็วที่สุดและกระโดดข้ามกำแพง นี่อย่าว่าแต่วิ่งกระโดดข้ามกำแพงเลยสะดุดขาแม่งแต่ก้าวที่3ก้าวที่4แล้ว ปากเปิกแตกหมดอะแต่แล้วยังไง นั่นคือการฝึกความเข้มแข็งของจิตใจแฟนฟุตบอล เนาะ ดีจะตาย วันเนี้ย ไอเซเนอร์ลัมเมนเนี่ยนี่ก็คือทุเรศ ถ้าเป็นโอนาน่าเนี่ยวูฟ3คะแนนเต็มๆไปแล้วนะ หรือถ้าเป็นบายินดีหรือจะเป็นโค้ชเป็นโกคนอื่นนะไม่เอางี้ไม่ต้องพูดพาดพิงแล้วกันเดี๋ยวจะมีคนรักโอนาน่าขึ้นมาซะอีกเพราะนี่ลำพังแค่คนรักอโมริมเจ๊ก็สำนึกผิดไม่ทันแล้วนะ นี่เดี๋ยวต้องอัดคลิปขอโทษมันอีกนะเนี่ยว่ามันทำให้ทีมชนะ1เสมอ1แพ้1แล้ววนแบบนี้ไปเรื่อยๆเยี่ยมจริง วันนี้ลัมเมนเซฟแบบ super save ที่เห็นเนี่ย3ลูก 3 ถึง 4 ลูกที่เราเห็น เนี่ย อันนี้คือทำเกินความสามารถทำเกินฝีมือทำเกินหน้าที่ ไม่จำเป็นลูกแบบนี้บางทีปล่อยเข้าไปบ้างอะไรบ้างก็ได้ ให้โอกาสสิวูฟก็จะได้หนีตกชั้นได้หนีตายได้ ใช่ไหม แล้วกองกลางเนี่ยทีแรกเนี่ยในใจเต็งว่า 4-2-3-1 โอ้โหลงไปเล่น 3-4-2-1 กลางเป็นอาเซมิโร่กับอูกาเต้ นี่ไง กลางวูฟแม่งตัวนิดนึงไอ้มาติอุสมาเน่กับยอนาริอัสตัวเล็กนิดเดียวชัวโกเมสตัวหน่อยเดียวเอง เก็บเราเรียบ ตกลงไม่รู้ใครบวยใครอยู่ top six ก็ไม่รู้แล้วตอนนี้ ไม่ก็คือไม่เข้าใจตัวเองก่อนหน้านี้ว่าไปด่ามันได้ยังไงเยอะแยะ เพราะเขาก็มีดีของเขาอ่ะเขาก็มีดีของเขาอ่ะคนก็รักเขาเยอะ แต่ต้องก็ไม่ค่อยได้ด้วย เนาะ เพราะนั้นเจ๊ เดี๋ยวไว้อัดคลิปขอโทษเป็นทางการอีกทีแล้วกัน เดี๋ยวอัดคลิปขอโทษเป็นทางการอีกทีนึงเพราะว่าตอนนี้เจ๊ว่ามัน พอมันเป็นไลฟ์สดเนี่ยบางทีคนดูไม่ทัน เนาะ เพราะนั้นก็ จะมั่วจะซั่วจะอะไรก็แล้วแต่เรารักอโมริม และเราจะไม่เปลี่ยนแปลง เราจะไม่มีการมาหักหลังกัน ดื้อๆเหมือนแบบจัดปัวจัดผังมา 4-2-3-1 พอลงไปเล่นเป็นหลัง3จนจบเกม อะไรเงี้ยมัน เนาะ นักเตะก็งงไอ้ตกลงนัดที่แล้วกูก็เล่นดีๆนะทำไมวันนี้กูเล่นไม่ดีอีกแล้ววะเนี่ย ใช่ไหม และอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือถ้านักเตะยูไนเต็ดเนี่ยไปไล่เตะไล่ตัดเกมคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะดูไม่ดีมันดูไม่มีน้ำใจนักกีฬา วันนี้เห็นไหมจังหวะที่ วูฟได้ประตูอะ ดาโลบล็อกลูกเปิดของอูโกบวยโน่ไม่ได้เพราะอะไรถ้าเข้าไปชิดเดี๋ยวไอ้บวยโน่ไม่ได้เปิดไม่ได้ฉายแสงไม่ได้มี airtime ดาโลก็จะประกบห่างๆไว้พอบอลเปิดปุ๊บโค้งผ่านดาโลไปดาโลหันไปเห็นดอกูทำไงอะเอ้า ตายห่าแล้ว ทักษะที่มีอยู่แล้ว พักอกปึ๊กเอาบอลออกหลังไปเคลียร์ดาโลยั่วโอ้โหไปดูภาพช้าดาโลมัน ทำไมพักอกออกหลังไปทำไมไม่พักอกแล้วเอาไว้กับตัว สุดท้ายเป็นเตะมุมเปิดมาไอเคชชี่ ครึ่งแรก ตอนต้นเกมตอนที่โดนเซิร์กซี่ยิงเนี่ยฉลับไอเคชชี่ เราก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาแก้ตัว ไม่งั้นเข้าห้องแต่งตัวไปใครโดนด่าเคชชี่โดนด่าคนเดียวนะ พอเคชชี่หม่งเป้งเข้าไปปั๊บอ้าวทีนี้สบายใจแล้ว แก้ตัวได้จากช็อตที่บอลมาโดนตัวเองเข้าประตูไป ถือว่าเสมอกลาง 1-1 เนี่ยถือว่าแฟร์นี่คือน้ำใจนักกีฬานี่คือสปิริต ของแมนยูไนเต็ด ที่มันต้องมีอ่ะไม่ใช่คุณจะไปมุ่งมั่นเอาชนะค้าคานกันคนเราก็ถึงบอกว่าสมานฉันท์ถอยคนละก้าว ถูกไหม มึงยิงกูกูยิงมึงกูยิงมึงอีกมึงยิงกูคืน มันก็จบแบ่งกันไปฝั่งละ1คะแนน วูฟเขาก็ได้โอกาสลุ้นหนีตกชั้น ยูไนเต็ดอะฤดูกาลนี้เจ๊ว่าไม่ต้องหนีตกชั้นแล้วเพราะนั้นมันลอยตัวแล้วไง มันลอยตัวแล้ว เนาะ ก็ต้องตามนั้น โค้ชอีกอย่างที่สำคัญเจ๊ว่าจุดหนึ่งที่เรามองข้ามไปคืออโมริมปีนี้เพิ่งอายุ40ยังมีโอกาสให้ล้มเหลวอีกเยอะเลย ยังมีโอกาสให้ล้มเหลวอีกเยอะมากในวัย40ปีกับการงานโค้ชเนาะเพราะนั้นเนี่ยมันจะล้มเหลวตรงเนี้ย1ปีผ่านไปล้มเหลวไปแล้ว นี่อีกปีหนึ่งก็ล้มเหลวได้เพิ่งอายุ40ปีหน้าล้มเหลวอีกก็41ล้มเหลวได้อีกเป็น10ปีอ่ะ กว่าจะอายุ50พอถึงตรงนั้นอ่ะมันครึ่งทางของชีวิตแล้วอายุ50คุณก็ไปตั้งหลักตรงนั้นกับทีมใดทีมหนึ่งก็ได้ ในเกาะกาลาปากอสในเกาะ ปาปัวนิวกินี ในโซมาเลีย ได้หมดคุณเก็บประสบการณ์จากตรงนี้จากแมนยูไนเต็ดเนี่ยที่คุณทำอ่ะ ไปสร้างชื่อกับทีมเหล่านั้นได้เราไม่มีปัญหานะเราไม่ติดนะถึงวันนั้น10ปีถ้าคุณยังล้มเหลวอยู่เราก็อนุญาตให้คุณย้ายทีมได้เราก็ไม่ท้วงติงคุณนะเราไม่ยื้อคุณด้วย เพราะเรามองเห็นแล้วเราก็เห็นใจคุณแหละว่ามันเป็นที่พวกเราเป็นที่นักเตะเป็นที่แฟนบอลที่มันคาดหวังเยอะเกินไปเป็นที่นักเตะที่มันไม่มีสมาธิส่งบอลกันไม่แม่นยำคุณเป็นโค้ชอ่ะคุณมีหน้าที่ ทำทีมยังไงก็ได้ ทำไปเลยเพราะคุณมีโอกาสถูกปะผลการแข่งขันเป็นเรื่องของนักเตะเป็นเรื่องของแฟนบอลที่ต้องรับผิดชอบไป โค้ชอย่างคุณมีหน้าที่ลอยตัวทุกอย่าง ใช่ไหมแล้วเสร็จปั๊บคุณก็บอกได้ว่าตัวผู้เล่นมันเจ็บเยอะดาวรุ่งเราไม่เพียงพอ แท็กติกเนี้ยมันใช้เงินเยอะนะมันจะสร้างทีมมันต้องใช้อีกหลายตลาดเลยก็เราให้โอกาส มีใครให้โอกาสคุณแบบนี้ป่ะล่ะ ไม่มีหรอกมีแต่ที่เรา เพราะนั้นนี่คือสโมสรที่เปิดโอกาสให้กับทุกคนน่ะทั้งนักเตะทั้งโค้ชใครห่วยๆไม่เก่งมาลองฝึกที่นี่ดูก่อน มาลองศึกษาที่นี่ดูก่อน มาลองศึกษาที่นี่ดูก่อน ว่าฟุตบอลมันจะเป็นยังไงคุณเรียนรู้ได้อะถูกปะล่ะ เราซะอีกที่เป็นแฟนบอลน่ะเสือกไปใจร้อนเสือกไปตั้งเป้าตั้งความคาดหวังไว้มันผิดที่เราทั้งนั้น ผิดที่เราทั้งนั้น เพราะนั้นเรื่องนี้เจ๊ว่า1คะแนนตรงนี้กับวูฟนี่เป็นแต้มใหญ่นะ เป็นแต้มใหญ่เป็นแต้มใหญ่ที่ยูไนเต็ดได้มาก็ happy เชื่อว่าแฟนๆยูไนเต็ดหลายคนนอนไม่หลับเพราะว่าดีใจ กับ1คะแนนแค่นี้แต่ว่าก็พยายามข่มตากันหน่อยแล้วกันเพราะว่าการได้1คะแนนจากวูฟมันเป็นอะไรที่ หลายๆทีมก็ทำไม่ได้นะ หลายๆทีมก็ทำไม่ได้ก็ทำได้3คะแนนกันนะมีเราเนี่ยได้1คะแนนเพราะนั้นเจ๊ว่าเป็นเรื่องที่มันน่ายินดีอ่ะมันมีแต่รอยยิ้มมีแต่ ความสุขมีแต่เสียงหัวเราะที่มีแล้วรู้สึกว่ามันก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ยในวันสิ้นปีพรุ่งเนี่ยวันเนี้ยเนี่ยเช้าวันนี้31เนี่ยเดี๋ยวสิ้นสุดท้ายวันเราก็ไปเคาน์ดาวน์ขึ้นปีใหม่เรามีความสุขนะเราก็จะนั่งน้ำลายยืด มองดูนี่นั่นแล้วก็พึมพำกับตัวเองว่า เอ๊ะอะไรกูทำอะไรลงไปกูดูอะไรเนี่ย นี่ 5:30แล้วกูยังไม่ได้นอนเลย สุขภาพกูจะดีไปไหมเนี่ยมันเดี๋ยวกูนอนสัก8 โมงแล้วกัน ใช่ไหม เนี่ยมีแต่เรื่องดีๆคือ ท้ายปีส่งท้ายปีแบบนี้เจ๊ขออนุญาตไม่เกลี้ยกล่อมไม่ด่าทอใครก็แล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องที่ มัน ก็เป็นปกติถูกไหมล่ะถ้าเราแบบชนะมา7นัดแบบวิลล่าแล้วมาแพ้อาร์เซนอลอย่างเงี้ยโอ้โหมันเจ็บปวดนะเจ็บปวดนะเว้ย แต่นี่เราชนะ1นัดเสมอ1แพ้1เสมอ1ชนะ1แพ้1เสมอชนะอยู่เงี้ย ไม่เจ็บปวดนี่คือสิ่งที่เราเป็นอยู่ตลอดอยู่แล้วเป็นประจำอยู่แล้ว เนาะ เพราะฉะนั้นเจ๊ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะใช้คำนี้ก็แล้วกัน เข้าใจได้แล้วก็หวังให้ทุกคนเข้าใจโมริมด้วย ขอเวลาขอโอกาสให้เขาด้วย เนาะเพราะว่า เจ๊ว่าสิ่งนี้มันบางทีเรา เอาแต่ใจตัวเองเกินไป เนาะหลายๆคนเขาก็พูดมาแล้วตลอดก่อนหน้านี้หลายๆคนหลายๆที่เจ๊เคยเจอด้วยนะหรือแม้แต่ คนที่เคยเห็นหน้าเห็นตากันหรือคนที่เคย <coughs> ออกมาบอกให้เจ๊อัดคลิปขอโทษอะไรเงี้ยเจ๊ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะอัดคลิปขอโทษ นะขอโทษแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะว่าเจ๊ซาบซึ้งแล้วว่าสิ่งที่โมริมทำให้กับเราเนี่ย มันคือฝึกความอดทน ในวัย 26 ปีเนี่ยเราอาจจะเกรี้ยวกราดใจร้อน อยากจะได้แบบนั้นอยากจะได้แบบนี้มันไม่ใช่ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพ้นเบญจเพสพ้นอวัยวะเพศมาแล้วเนี่ย คุณเข้าสู่วัย 26 จะเข้ามุ่งหน้าสู่ 30 เนี่ยคุณต้องเป็นผู้เป็นคนได้แล้วเพราะนั้น การเร่งรีบเร่งร้อนใจร้อนไม่อดทนไม่มีน้ำอดน้ำทนขี้โมโหขี้ยั่ว มันต้องลดละเลิก สิ่งนี้คือเจ๊เพิ่งคิดได้เมื่อตะกี้ตอนจบเกมที่เสมอวูฟได้ 1-1 แบบสุดยอดเนี่ยเจ๊เพิ่งคิดได้ว่าเออว่ะ เราแม่งเราไปร้อนไปเต้นตามเองอะ นิ่งๆไว้ แบบที่อโมริมเขานิ่งๆนั่นเขาสอนเราทั้งหมดนะ เขาสอนเราตั้งแต่การจัดตัวผู้เล่นการแก้เกมการกระตุ้นลูกทีม การจับไม้จับมือกับล็อบเอฟเวิร์ดหันหลังกลับเข้าห้องแต่งตัวเขาสอนเราทุกอิริยาบถทุกท่วงท่า ทุกท่วงท่า นี่คือสิ่งที่เราควรจะเรียนรู้แล้วก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เนาะ เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เจ๊ว่า อะไรที่ก่อนหน้าที่เจ๊เคยล่วงเกินเข้าไปเจ๊ต้องอาจจะต้องเดี๋ยวอัดคลิปขอโทษเขาเดี๋ยวขอไปเรียบเรียงสคริปต์ก่อนเพราะว่าบางทีพูดจากใจออกไปเนี่ยมันจะ ไม่ได้เนื้อหาใจความมากนัก เนาะ เพราะนั้นก็ตามนี้แหละตามนี้จบแบบนี้ก็ ถือว่าโอเคบวกมาอีก1คะแนนเนาะสำหรับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเรานะจ๊ะ ก็เป็นอีกหนึ่งนัดที่ เราค่อยๆไป ตอนนี้เราก็19นัดเนี่ยเรามี30แต้ม เนาะ30แต้มก็เท่ากับอันดับ5อย่างเชลซีแชมป์โลกนะเท่ากับแชมป์โลกนะ ไม่ธรรมดานะ30คะแนน เนาะ แล้วก็ตามหลังพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกอย่างลิเวอร์พูลอยู่2คะแนนเอง ใช่ไหม ตามหลัง จ่าฝูงอย่างอาร์เซนอล15คะแนน นี่เล่นมาแค่ครึ่งทางนะตามหลังเขา15คะแนนแล้ว เพราะนั้นเจ๊ว่าเนี่ยมันก็ลดช่องว่างจากฤดูกาลก่อนนะ จากฤดูกาลก่อนก็ลดลงมาได้หน่อยนึงก็โอเค ก็เข้าใจได้เป็น process เป็น กระบวนการ เป็นกระบวนการที่เราก็ต้องเรียนรู้ไป เนาะเรียนรู้ไปด้วยกันเรียนรู้ไปด้วยกัน เจ๊ว่าเป็นอะไรที่ เราเห็นแล้วเรารู้สึกชื่นใจ นะที่วันนี้มันมีอะไรแบบนี้ให้เราได้ฝึกปรือ ให้เราได้เรียนรู้กับมัน เนี่ยเราไล่เรียงอย่างนี้นะก่อนหน้านี้มันมี3นัดที่ชนะใช่ไหมชนะซันเดอร์แลนด์ชนะ ลิเวอร์พูลชนะไบรตันนะเดือนตุลาคมใช่ไหม พอเข้าเดือนพฤศจิกายนมาเนี่ยเสมอฟอเรสเสมอสเปอร์แพ้เอเวอร์ตันชนะพาเลซนะยิ้มหน่อย เสมอเวสต์แฮมอ้าวอะไรวะชนะวูฟ เอ้าเสมอบอร์นมัธอีกแล้ว แพ้วิลล่าแม่งซะเลยนะชนะนิวคาสเซิลเฮ้ยเก่งนะนิวคาสเซิลนี่ล่าสุดเสมอวูฟ เห็นปะเสมอแพ้ชนะเสมอชนะเสมอแพ้ชนะเสมอ สบายสบาย สบายสบาย เนาะนี่ก็คือสิ่งที่มันเกิดขึ้น ก็ ยินดีด้วย กับแฟนๆที่ เป็นแฟนแมนยูไนเต็ดมาตลอด เนาะ ตามนี้แหละตามนี้แหละ เราเสมอวูฟได้นี่วูฟเขาทีมระดับพรีเมียร์ลีกเขาทีมระดับ เขาเรียกอยู่กับพรีเมียร์ลีกมานานแล้วอ่ะ ถ้าเราไปเสมอทีมอย่างแบบพวกเบอร์ลี่พวกอะไรเงี้ยมันยังน่าโกรธไงเพราะว่านั้นเขาขึ้นขึ้นลงลงแต่วูฟเนี่ยเขาอยู่นาน เคยไปบอลยุโรปในยุคของฮิมิเนสโชต้า ลูเวนเนเวสชอโมตินโญ่ด้วยเพราะนั้น เจ๊โอเค1คะแนนโอเค1คะแนนโอเค เนาะก็ถือซะว่าก่อนหน้านี้ที่เราเผลอไผ ใส่ใจให้มันว่ามันจะ เขาเรียกอะไรนะ ปรับมายืนหลังสี่ให้เราในเกมนิวคาสเซิลมันเราคิดไปเอง ก็ต้องแบบนี้แหละ เนาะอ่ะ ตามนั้นแหละก็ ไปหาที่หลับนอนกันให้ได้กันแล้วกัน นะขอบคุณด้วยนะจ๊ะซูซูกิต้อนรับปีใหม่ด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้มนะเป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้รับสิทธิ์ซื้อโปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์นาน 7 ปีในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาทนะจ๊ะพร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% รับความคุ้มค่าได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนี้เนาะรายละเอียดเพิ่มเติมก็ไปได้เลยทดลองขับที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศหรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะกับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะจ๊ะ และฝากแก้วเฟลตไว้ด้วยนะสั่งซื้อได้เลยนะทาง Shopee Lazada TikTok Shop แล้วก็ fletstore.com นะจ๊ะฝากไว้ด้วยแก้วเฟลต Tumbler Jack 32 ออนนะจ๊ะ แล้วก็ขอบคุณด้วยผลิตภัณฑ์น้ำแร่ธรรมชาติตราช้างนะจ๊ะแหมดื่มแล้วก็ใจเย็นคนเรา สดชื่น แล้วก็ สบายๆใจเย็นๆใจร่มๆไว้เนาะเราก็ มันฟุตบอลมันเป็นอย่างนี้แหละ ฟุตบอลเป็นอย่างนี้แหละ ผลงาน จบเรียบร้อยนะปี 2025 ในมือของรูเบน อโมริม นะก็ทุกรายการ แข่งไว้ทั้งหมดเนี่ย38 เกม เนาะทุกรายการเอาเฉพาะในปี 2025 นะ ชนะ 13 เสมอ 11 แพ้ 14 เห็นไหม ตัวเลขมันใกล้เคียงอย่างนี้มันเขียนแล้วมันจำง่าย13 11 14สมมติคุณชนะ38 นัดนะสมมติคุณชนะ30 นัด เสมอ 5 แพ้ 3 เนี่ย เลขมันจะไม่มันเรียงกันแล้วมันไม่ balance ไม่สวยเขียนไม่สวยเนี่ย13 11 14เนี่ยวนๆอยู่แถวเนี้ยเจ๊ว่าโอเคนะ เฮ้ยโอเคใช้ได้ เจ๊ว่าใช้ได้เลย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เนาะ ก็โอเคละตามนี้แหละมัน ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้ละ เนาะฟุตบอลมันก็เป็นแบบนี้แหละ ก็อดทนกันต่อไปนะอดทนกันต่อไปนะพวกเรานะ อ่ะเดี๋ยวดูที่มีอะไรสัมภาษณ์นิดหน่อยไหมมีไหม ชนะวันนี้เนี่ยขึ้น top four เลยนะ แต่ไม่ชนะก็ไม่เป็นไรหรอกขึ้น top four ไปเดี๋ยวทำตัวไม่ถูกอีก เดี๋ยวทำตัวไม่ถูกอีก อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เนาะ เลขจำง่าย38นัดในปี2025 13 11 14เห็นไหม สบายสบาย โอเคโอเค นะอ่ะใครจะนอนก็ ไปนอนแล้วกัน ไปนอนแล้วกันนะไปนอนเจ๊คงไม่ได้นอนอ่ะเจ๊คงกลิ้งไปกลิ้งมาแบบ ปลื้มใจได้1แต้มจากวูฟ เนาะ ตามนี้โอเค ก็ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกัน ปีหน้าแล้วกันนะ มีความสุขจริงๆนี่รอยยิ้มมันเต็มมันใบหน้ามันเปื้อนยิ้มและชีวิตเราก็จะมีความสุข เนาะ ตามนี้แหละโอเคก็พระเจ้าอวยพรทุกคนนะจ๊ะนอนหลับฝันดีกันแล้วกัน ความสุขจริง เพิ่งเข้าใจนะที่เขาเคยบอกไว้ว่าเนี่ยต้องรักสโมสรต้องเชียร์โค้ชเชียร์อะไรวันนี้เพิ่งเข้าใจถ่องแท้เลย เดี๋ยวปรับที่ตัวเอง ดีกว่าเนาะตามนี้จ้ะ ไปเว้ย
Suzuki ต้อนรับปีใหม่ด้วยโปรโมชั่นสุดคุ้ม เป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้ รับสิทธิ์ซื้อโปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์นาน 7 ปี ในราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาท พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% รับความคุ้มค่าได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2568 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อน